กินผักเด่นไม่หมด
เป็นหน้าทงขยะนั่นน่ะ เอาไป
สวัสดีครับพี่น้อง ซอยจุ๊ครับมื้อนี้กับลาบงัว แก้วบี ผักกาด
เอาก่อนเลย
ล่องล่องครับ
เอามือจัง
นี่ ตุ่มใส่ได้หลายเลย
พอสำเร็จ
ตั้งสนะคือมันมีแต่โคเลโคเล
ยัง
อันนี้แหละ
นี่ครับ
นับไปมันถือแถวไป
โอ้ยอันนี้มันก็ตั้งบ่ได้อันนั้นเนาะ
ขม
มันที่ขวมเนี่ยนี่มันขี้ดิน
เขาไปบ่ถือมันก็
แก้วเนี่ย
ฮะ
แก้ว
มันจุอยู่เนาะ
นี่เดี๋ยวก็ยกไปหล่นนี่ นี่พี่น้อง
เกี๊ยวใส่
เพีย
ถามเสาดิดถามยายบุญหลายว่า
พริก
มือละสามร้อยเดี๋ยว
เฮ็ดเลย
นึกว่าพญาเต็มว่ามันจะท่วงเบิดมือหนึ่งว่าด้วยยี่สิบบาท
เลยว่ามันดีแล้วตัว
เราเออ
มันเบิดแล้วติสิ
บ่ ไปขายต่างหากเลย
ทั้งเพชรพี่น้องเอ้ย
ท่วงมันก็ส่งส่งแต่ของอันไหน
นวดเข้าบริกร
บ่มันสิแก้รถโลไปรวดเฮาต้องไปจ่อบางทีวัน
ยาก
พอยังสำลีก็ยังว่าอย่าแก้ไปบ่ท่านรู้จักมองขาย เดี๋ยวทีมกลางทางนี่แล้วว่า
ส่วนถ่ายบักเฟน ยำตัวจั่ว
แล้วต้องกันอยู่สามพัน
อืม
เร็วถั่ว
เรียบร้อยพี่น้อง
เอาจะไม่
แซ่บ
จะมื้อคืนนี่ขี้ข้าน
มาครับ
ขี้ข้าน
เออมันค่ำขี้ข้านมา
มดพอหรอ
เชียร์ก็มาประหยัด
ย่าน
เฮ็ดเอง
นี่ย่าย
เชียร์ก็บ่คาดนั่นหรอก
คลิปนี้ก็ไว้ทำเนียงก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้าครับ
มาเถียงกัน
ติดตามคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ